ครับวันนี้ก็จะมา สอนเล่นอก จะมีสามท่าหลักๆ incline bench อกบน bench press อกกลาง แล้วก็ fly เสริมอก อย่างแรก อย่างแรกเลยท่าอกบน เราต้องมีการปรับเบาะให้อยู่ในระดับ สี่สิบห้า องศา และที่สำคัญก่อนเล่นเราต้องมีการวอร์มก่อนประมาณสามเซต เซตแรกจะวอร์มด้วยบาร์เปล่า เราจะมีการล็อกสะบักด้วยนะครับ เชิดอกล็อกสะบัก เวลาเล่น ห้ามให้สะบักหลุดเพื่อให้เรามี จุดโฟกัส จากนั้นก็จะเพิ่มน้ำหนักเป็นข้างละ สองจุดห้า โล หรือข้างละ ห้า โลก็ได้ ค่อยๆไต่ขึ้นไปจนถึงน้ำหนักจริง นี่จะเป็น ห้า โล แล้วก็เล่นต่อเลย อีก สิบสอง แล้ววอร์มเซตสุดท้ายจะใส่น้ำหนักไปอีก สองจุดห้า โล โอเคหมดเซตวอร์มโอเคเราก็จะมาเริ่มน้ำหนักจริงกันเลย เราจะเล่นทั้งหมด สี่ เซต เซตละ แปด สิบสอง ครั้ง โดยเล่นจนหมดแรงในทุกเซต โหลดไป สิบเจ็ดจุดห้า โดยในการเล่นแต่ละครั้งเราต้องมีการล็อกสะบักคือการเชิดอกขึ้นแล้วก็ล็อกไว้ ยืดอกล็อกไว้ แล้วก็มีการกำหนดลมหายใจ ตอนขึ้นหายใจออก นับเป็นหนึ่งเซต ส่วนระยะในการพักระหว่างเซตแต่ละเซตก็จะเป็นประมาณ สามสิบ วิถึงประมาณ หนึ่ง นาที เก้าสิบ วิ เพื่อให้กล้ามเนื้อเราได้ฟื้นฟู ในการเล่นเซตต่อๆไปเพราะว่า ถ้าเกิดเรามีการพักน้อยกล้ามเนื้อก็จะฟื้นฟูไม่ทันเราก็จะเล่นได้ไม่มีประสิทธิภาพสาเหตุที่ผมแนะนำให้เราเล่น bench press หรือว่า incline bench press ในการเปิดการออกกำลังกายของเราในแต่ละในแต่ละวันเพราะว่าการใช้ bench press ก็คือการเล่นแบบ compound movement ก็มีการใช้ข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อหลายส่วน จังส่วนหลักๆที่จะได้ก็คืออก ส่วนต่อมาก็คือไหล่ แล้วก็หลังแขน triceps ของเรา เพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่นอย่างแรกคือเราต้องเล่น compound movement ก็คือเราต้องใส่ ให้สุด แล้วจากนั้นเราค่อยไปเก็บสิ่งที่เป็นเอ่อ isolation ก็คือการเล่นแยกส่วน เช่นท่า fly เป็นต้นนะครับ โอเคกันต่อมา อันนี้เซตที่สี่แล้วนะเซตสุดท้ายแล้ว สุดท้าย เราไปต่อในท่าอกกลางครับ ท่าที่สองที่จะแนะนำในการเล่นก็คือ bench press ก็คือเราจะมีการปรับเบาะจาก สี่สิบห้า องศานี้ให้เป็นแบบเรียบ bench press แบบนี้ถามว่าได้อะไรเขาได้อกกลาง ถ้าเมื่อกี้ที่เล่นตอนแรกที่การมีการปรับ สี่สิบห้า องศาก็คือจะเป็นการได้อกบน โอเค เหมือนเดิม ล็อกสะบัก ยก ยกอกขึ้นแล้วก็ล็อกไว้ อย่าให้สะบักหลุด โอเค ลงมาประมาณใต้ราวนม ดันขึ้น โอเค คัดโบ จบ
น้ำหนักเยอะ แต่เพิ่มน้ำหนักเวลาเองไม่ต้องยก
โอเค ครบแล้วโอเคครับท่าสุดท้ายวันนี้ที่เราจะเล่นก็คือ dumbbell fly ท่านี้เรียกว่าจะไม่เหมือนท่าสองท่าที่ทำมาเพราะนี่คือท่า isolation ก็คือจะมีการโฟกัสจุดเดียวก็คือแค่ที่กล้ามเนื้อหน้าอกเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องเล่นหนักเราเล่นแค่ อย่างผมเล่นแค่ เจ็ดจุดห้า โลอ่ะนี่ โอเคก็ทำไปอย่างนี้ ความเข้าใจผิดก็คือเราจะเราทำท่าไฟกันอย่างนี้ ซึ่งไม่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ สิ่งที่จะโดนไม่ใช่กล้ามเนื้อหน้าอกเราแต่จะเป็นกล้ามเนื้อไบเซ็ปเรากล้ามเนื้อหน้าแขน ทางแก้สูงคือทำอย่างนี้ ดันลงมา สิบห้าครั้งสี่เซต ครับ โอเคครับ ท่าหลักๆก็จะมีประมาณสามท่าครับเพื่อนๆเหมือนที่เหมือนที่สอนไปเพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องถ้าเกิดอยากพัฒนากล้ามก็เราต้องมีการ progressive overload ก็คือการเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปในทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มีการจดบันทึกไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอและการกินอาหารให้เพียงพอนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ